เป็นไงคุณ
โอ้โหบ้าบอคอแตกตอนตักนะก็เห็นไอ้นั่นมาวางอย่าไปดู
โอเคครับ
เออ
ของตัวนี้นะฮะที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับตัวแรกเลยตัวนี้นี่นะครับ
มันคืออะไร
ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถังขยะอัตโนมัติ
ถังขยะอัตโนมัติ
ใช่ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ซี ดี ซี Decoration นะครับวันนี้เป็น อี พี แรกของเราอะไรของคุณ
ไม่มีอะไรเลยคือถามตั้งแต่แรกแล้วต้องพูดอะไรวะต้องพูดอะไรวะไม่บอกด้วย พอมาถึงแม่งพูดคนเดียวเลย
บอกเลยโคตรเร็วนะฮะก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับผมแบงค์นะครับ ซี ดี ซี Decoration นะครับส่วนคุณคือ
ผมเบลครับเป็นเจ้าของเพจกงกรรม
เบลอะไรครับ กงอะไรนะ
กงกรรม
ผมผมฟังผิดอยู่เรื่อยเป็นกงกามตลอดเลยโอเคครับ
กงกรรมกงกรรม อย่ามาบูลลี่เพจผม
อ๋อผมขอโทษผมขอโทษ
คนยิ่งน้อยอยู่
ส่วนช่องผมนะครับตอนหลังๆจะเป็นพวกรีวิวของนะครับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วก็จะมีงานพวกงานวอลเปเปอร์นะฮะที่ผมทำไว้แล้วก็เดี๋ยวมี อี พี ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกๆคนไปดูว่าวอลเปเปอร์ที่ผมทำเนี่ยหรือติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยเป็นยังไง
ถ้างั้น เรามาพูดถึงเองคือตอนนี้มันเป็น อี พี แรก
อ่าฮะ
มาพูดถึงก่อนเลย ซี ดี ซี Decoration
อ่าฮะ
เป็นยังไง
ซี ดี ซี Decoration นะครับก็จะเป็นอ่าร้านที่จำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าตกแต่งบ้านเนี่ยยังไม่พอเราก็จะมีของที่เราแบบเรามาลองใช้ดูแล้วเนี่ยลองรีวิวเฮ้ยมันเจ๋งนะมันดีนะผมก็อยากจะบอกต่อให้ทุกคน
หมายถึง ซี ดี ซี Decoration เนี่ยเราจะมีของตกแต่งบ้านมากมายไม่ว่าจะเป็นไอ้ wallpaper
ใช่
คือติดนั่นติดนี่ให้มันสวยงามว่างั้นเถอะ
ถูกต้ม
ยังไม่พอนอกจากขายของแล้วยังรีวิวของอีกรอรีวิวของนี่ของเฉพาะของที่เอ่อ
อ่าฮะ ถูกต้อง
ซี ดี ซี ไหม
ไม่ใช่ครับอ่าเป็นของที่แบบมาจากด้านนอกก็มีที่แบบผมลองใช้แล้วเฮ้ยมันเจ๋งก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองใช้ตามดูกัน
อ๋อ คือเนี่ยมันก็จะเป็นการรีวิวให้ดูว่าของเนี่ยมันจะเป็นของแบบไหนของยังไงแล้วมันดีหรือไม่ดียังไงไม่ได้รวมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ซี ดี ซี
ใช่เพราะว่ารวมเรื่องการแต่งบ้าน
อ่า
ทุกอย่างไว้ในช่องนี้ช่องเดียวคุณนี่เยอะเยอะเอามาเลยดีกว่าวันนี้ อี พี แรก อี พี ศูนย์เข้าเรื่องเลย
เชื่อไหมว่ามันขี้เกียจพูดเอาเอามาเลยเอามาเลย
โอเคของอย่างแรกที่ผมมาโชว์คุณนะครับ
เออ
เป็นไงคุณ
โอ้โหบ้าบอคอแตกตอนตักนะก็เห็นไอ้นั่นมาวางอย่าไปดู
โอเคครับ
เออ
ของตัวนี้นะฮะที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับตัวแรกเลยตัวนี้นี่นะครับ
มันคืออะไร
ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถังขยะอัตโนมัติ
ถังขยะอัตโนมัติ
ใช่
มาแกะเลย ถ้าอยู่ในกล่องนะเดินนานไม่ดีแน่
อื
นี่แกะออกมาเลยถังขยะอัตโนมัตินี่มันดียังไงนี่
ม
เอาพูดจริงนะถังขยะเนี่ยที่บ้านก็ไม่ต้องอัตโนมัตินะก็เปิดฝาเหยียบเอาตีนเหยียบทั่วไปนี่ก็ใช้ได้แล้วอันนี้มันดีไงฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันดียังไงแต่ว่าขอเป็นตอนช่วงท้ายๆก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกสเปคเพื่อนๆก่อน
อ๋อสเปค
ใช่นี่สิ่งที่สำคัญที่สุด
อันนั้นสเปคอันนั้นผมพูดได้นะสเปคอะ
อ่าเป็นไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาว
อื ม
หมวย
โอ้เคลิม
หน้าอกอาจจะแบบเออแต่แต่แต่อย่างนี้ได้ได้หมดได้หมดแต่ขอหุ่นดีหมายถึงสเปคนี้
อืม ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะทุกวันนี้ได้แบบนั้น
บอกไม่ใช่สเปคแบบนั้นดิ
โอโอเคเอาใหม่เอา
อะไรวะ
เอาไม่ใช่สเปคแบบนั้น
ไม่ทันละ
โอเค อะไรของ โอเค
เล่าถึงสเปคมันเลยที่มึงจะพูดอะคืออะไร
โอเคถ้างั้นเรามาเข้าสเปคกันเลยแล้วกัน
ครับ
สเปคครับวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส
อ๋อ
ซึ่งพลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้มันมีความแข็งแรงทนทานและที่สำคัญที่สุดมันกันน้ำ
อ๋อ เอ บี เอส เนี่ยแข็งแรงแล้วกันน้ำด้วย
ไปน้ำหนักกับมันไม่
เอ๊ะแล้วเวลาเบรกมันลดอยู่ไหม
ไม่ใช่นี่เป็นถังขยะคุณไม่ใช่พลาสติก
เออเออเออ
ตัวนี้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
หมายถึงไอ้ตัวถังขยะ automatic เนี่ยนะอัตโนมัติเนี่ยนะเดี๋ยวนะเราพูดถึงไอ้ถังขยะอัตโนมัติเนี่ยกันนะมันชื่อยี่ห้ออะไรวะ
ใช่ ใช่ ครับ ไรโนวาน้องใหม่ไฟแรงยี่ห้อนี้ไฟแรง
อ๋อ ไดโนวามันเป็นยี่ห้อใหม่ของถังขยะแสดงว่าในเอ่อตลาดมันก็มีถังขยะอัตโนมัติแบบนี้พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับผมแล้วตัวนี้คือครับบริษัทเขาก็พัฒนา คุณภาพของมันให้มันดียิ่งขึ้นทุกๆปีนะครับซึ่งน้ำหนักของมันตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม Okay.
อืมก็ไม่หนักไม่เบานะอย่างนี้
เห็นไหม
ไม่หนักไม่เบาไม่ใช่
อ่ะคุณลองนับดูลองยก เอ้ยไม่ใช่ดินั่นตัวคุณไม่ใช่คุณ
อ๋อ เฮ้ยก็เบานะเบานะไม่ได้หนักเท่าไหร่เออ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 
อ่าฮะ อ่าฮะ ซึ่งสเปคของมันเนี่ยไม่ใหญ่ไม่โตมากเกินไปเหมาะสำหรับอ่าพื้นที่เล็กๆกระทัดรัดกระทัดรัด
ผมเห็นแล้วรูปทรงขนาดนี้อะไรเนี่ยมันต้องเป็นแบบลักษณะที่เป็นคอนโด
อ่าฮะ
ห้องน้ำโต๊ะทำงานอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
แล้วมันดียังไงมันอัตโนมัติผมผมก็ตีนเหยียบนะแล้วก็เอาขยะใส่โต๊ะนั้นโต๊ะนั้นโต๊ะนั้น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีใช้ของมันให้คุณดูแล้วกัน
หมายถึงถังขยะเนี่ย
ถูกต้อง
มันมีฟังก์ชันไหนแบบไหน
มันล้ำลึกมากเดี๋ยวผมโชว์ให้คุณดูพร้อมยัง
มา
อ่า
พร้อม
โอเค
พร้อมนานมากแล้วครับผมบอกเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ถังขยะนะครับจะมีด้วยกันอยู่สามส่วนก็มีส่วนนี้หนึ่งส่วนนะครับแล้วแล้วก็จะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับซึ่งวิธีใช้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้ว
อ่ะ หนึ่งส่วน อันนี้หนึ่งส่วนสองส่วนส่วนที่สามอ่ะ
ส่วนที่สามนี่ก็คือถังสิคุณ
อ๋อ
นี่ถังนี่ถังนี่นะครับผม
เออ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 
ส่วนวิธีใช้นะครับตัวนี้มันก็จะมีตัวที่ใส่ถ่านถังขยะดูนะครับตัวนี้
นี่เป็นไง
ถ่านที่ใช้เนี่ยเราใช้ สอง เอ สองก้อนครับซึ่งจริงๆแล้วในตลาดตัวนี้มันก็จะมีตัวที่มันเป็นลักษณะใช้ชาร์จแบตเหมือนกัน
Okay. ไอ้เครื่องไอ้ไอ้เนี่ยเหรอถังขยะอัตโนมัติเหรอ
ใช่แต่ที่ผมแนะนำตัวนี้เพราะว่าผมมองว่าแค่ใส่ถ่าน เอ เอ เนี่ยสองก้อนเนี่ยมันก็ใช้ได้นานแล้วอะแล้วคุณไม่ต้องมาถอดเข้าถอดออกเพื่อมันต้องชาร์จแบต
คือไม่รู้นะคือใครชอบแบบชาร์จหรือไม่ชาร์จหรือว่าใช้ถ่านใช้สำหรับผมผมว่าใช้ถ่านสะดวกกว่าหรือมีแบตเตอรี่สะดวกกว่าเพราะว่าด้วยความที่ขยะมันต้องเคลื่อนย้ายอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
เราก็จะต้องไปนั่งเสียบปงเสียบปลั๊กผมว่าเสียเวลา
ต่อไปนะครับเราก็ใช้ถุงขยะถุงขยะเนี่ยเราใช้อ่าไซส์สิบสี่คูณยี่สิบแปดนะครับก็หาซื้อได้ตามแบบอ่าพวกหาห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะฮะ
เออ ก็ไซส์เล็กนั่นแหละไซส์เล็กนั่นแหละ
ใช่ไซส์เล็กสุดเลยนะครับส่วนวิธีใส่เราก็จะใส่แบบนี้
อืม
อ่าฮะ
ก็ทั่วไปนะฮะ
อ่าใช่นะครับเราก็จะใส่แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ยัง ไม่ได้พิเศษอะไร
อ่ายังไม่ได้เสร็จอะไรเดี๋ยวความพิเศษอยู่ตอนหลังคุณนะฮะ
อ่า
ส่วนในเนี้ยมันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับเราก็สามารถล็อกเข้าไปได้เลย
อ๋อคือถ้าสำหรับคนที่ใช้ถังขยะจริงๆอะนะมันจะมีแบบคือเวลาเราใส่ของใส่อะไรไปเนี่ย ไอเนี่ยไอปลายขยะปลายถุงขยะเนี่ยแม่งรูดลง
ใช่ มันรูดลง
ไปกองรวมกันหมด
แล้วเวลาคุณใส่ถังขยะเนี่ยใส่พวกเศษอาหารเนี่ยแล้วมันไม่ลงถังขยะเนี่ยคราวนี้เวลาพลาดทีคุณก็ต้องมานั่งจับใส่
เออ อืม มีหนอนด้วยจะบอกให้ <laughs> นี่อ่ะไอเนี่ยพอมีที่เก็บเวลาเราใส่อะไรไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมันก็ไม่รูดลงแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่รูดลงแล้ว
ล็อกที่สำคัญพอใส่เสร็จปุ๊บเห็นไหมคุณเห็นไหมดูด้านข้างเห็นไหมดูมันรกคุณสามารถพับเก็บได้
อืม เพิ่มความ
ว้าเป็นไง
เพิ่มความสวยงามไม่รกไม่เลอะ
เพิ่มความสวยงามแล้วก็คือแบบดูแบบเอ้ยเรียบร้อยนะดูว่าเรียบร้อยนะครับ
เออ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 
จากนั้นเนี่ยคุณก็เอาเนี่ยครอบไป ครับเรียบร้อยกลับมาเป็นเหมือนเดิมคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูว่ามันอัจฉริยะยังไง
เข้าฟังก์ชันเลย
โอ้โหก่อน
ไอ้เมื่อกี้น้ำเน้นๆ เมื่อกี้น้ำเน้นๆเข้าฟังก์ชันเลย
ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่คุณจะเริ่มใช้อย่างแรกคุณต้องเปิดมันนะฮะตัวนี้มันก็จะมีปุ่มอยู่นะครับอ่าเราลองดูกันมันมีปุ่มอยู่ประมาณสองปุ่มนะครับ โอเคเราก็จะเห็นไฟมันกระพริบ
อืม
อ่าโอเคนะครับ
นั่นน่ะ
นั่นแน่เปิดรับแขกเลยนะฮะโอเคนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยมันก็จะง่ายมากจริงๆแล้วตัวนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสามฟังก์ชัน
<laughs> สามฟังก์ชัน
อ่ะฮะ
ฟังก์ชันที่หนึ่ง
ฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถเอามือแบบนี้ แล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บแล้วมันก็จะลงประมาณห้าวิ
อ๋อ อ๋อก็คือมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่บนถังขยะ
ใช่
คือปาดฟุบฟับฟุบฟับ
ใช่
ฝาก็จะเปิด
ซึ่งตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับไว้ในห้องน้ำสำหรับคุณผู้หญิงจริงๆนะถ้าลองคิดดูถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณนั่งอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเสร็จแล้วคุณชำระร่างกายเสร็จแล้วหรือทำธุระเสร็จแล้วจากนั้นนะคุณผู้หญิงจะต้องทำอะไร
ครับ ครับ ครับ
ปาดปึ๊บ
ไอ้เหี้ย
อ่ะคุณลองคิดดูถ้าสมมติคุณผู้หญิงคุณนั่งอยู่เงี้ยคุณคุณจะเอาขาไปเอื้อมไหมเอื้อมไปเพื่อไปกดไหม
เออ เออมันก็จะยาก
มันก็จะยากถูกไหมแต่ถ้าสมมติคุณปาดเสร็จปุ๊บ
เออจะยาก
<laughs> แล้วคุณมีอ่าสิ่งสกปรกใช่ไหมคุณปาดปุ๊บแทนที่คุณปาดเห็นไหมเปิดเสร็จคุณทิ้งปุ๊บ
เออคือ
เห็นไหม
แล้วก็
สะดวกไหมแล้วก็ปิดเองอัตโนมัติ
ไม่ต้องเอื้อมมือไปเปิดฝา
คุณลองคิดดูคุณใช้
ไม่เอื้อม เหยียบอย่างนี้
เออถ้าเป็นคุณคุณจะคุณจะเอื้อมไปเหยียบไหมคุณว่ามันลำบากไหม
ยากยากเฉพาะนั่งก็ลำบากแล้ว
นะฮะเห็นไหมแค่ฟังก์ชันแรกคุณว่ามันอัจฉริยะไหม
เออ เออ
<laughs> อ่ะ
ดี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 คือเอาง่ายๆอ่ะก็คือพอ
อ่ะฮะ
มันก็สบายหน่อยอ่ะคือไม่ต้องไป
อ่ะฮะ
เอื้อมมือไปเปิดฝาเอื้อมอะไรเพราะเอาเข้าจริงๆนะผมว่าการปิดฝาดีอย่างหนึ่ง
อือหือ
คือสังเกตได้คือของที่จะเป็นของไม่ดีของสกปรก
อือหือ
แมลงสาบ
อือหือ
คือถ้าเปิดฝาทิ้งไว้คือถ้าขี้เกียจถ้าขี้เกียจปิดฝาเวลาแบบคนจะเปิดเปิดฝาปุ๊บเงี้ยมันก็ขี้เกียจ
อือหือ
ก็เลยต้องเปิดฝาทิ้งไว้แต่ถ้าเปิดฝาทิ้งไว้มันก็จะมีพวกแมลงสงแมลงสาบ
อือหือ ที่สำคัญบางทีถ้าเปิดฝาทิ้งไว้เนี่ยแล้วเราเอามือไปโดนอย่างเงี้ยมันก็จะมีเชื้อโรคติดเข้ามาด้วย เวลาคุณออกมาจากห้องน้ำหรือว่าทำธุระเสร็จหรือว่า
ใครจะเอามือไปล้วงวะอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเวลามันโดนถึงคุณเวลาบางทีแบบคุณพลาดสีเท้ายังรู้พลาดนะป่านยังรู้พัง
อ่าอ่าอ่า โอ้โห
คุณมาปุ๊บเชื้อโรคติดมามืออย่างนี้ที่สำคัญถ้าสมมติว่าคุณมีนี่
เฮ้ย
เห็นไหม
เอ้ย
ทิ้งเสร็จปุ๊บคุณ
เออ
แล้วก็ปล่อยให้มันติด
เออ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 
เห็นไหมโอกาสลดโอกาสที่จะโดนเชื้อโรค
น้อย
น้อยนะเห็นไหมซึ่งมันดีเนี่ยเห็นไหมนี่แค่ฟังก์ชันแรก
นี่ฟังก์ชันแล้วเอ้ยนี่นี่นี่
อ่าฮะ นี่เห็นไหม
คือเซ็นเซอร์ไวมาก
นะฮะ
ไวจนไม่รู้จะไวไปเพื่ออะไร
ระยะของมันการทำการมันก็คืออยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตร
หนึ่งฟุตนั่นเองหลังจากเซ็นเซอร์ถึงวัสดุที่ผ่านเข้าไป
ใช่ นะฮะงั้นเราไปฟังก์ชันที่สอง
ฟังก์ชันที่สองครับ
ฟังก์ชันที่สองนะครับก็คือเราสามารถวางอยู่เฉยๆแล้วเราถือขยะมาสองข้าง
อืม
คราวนี้เราไม่รู้จะเอามือไหนเปิดเราจะปาดไปก็ไม่ถนัด
แต่ก็ปาดได้นะ <laughs> โอเค
อ่า <laughs> ซึ่งเวลาถ้าสมมติว่าคุณถือขยะมาสองข้างคุณอยากจะทิ้งเนี่ยคุณก็แค่เอาเท้ามาสะกิดเบาๆอย่างนี้
อ่า อ่า
เห็นไหม
ก็คือถ้ามีแรงกระแทกเขาเขาก็จะเปิดฝาออกมาเอ้ยนี่ก็ปิดอีกแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ปิดเองนะว่าระยะหน่วงก็คือห้าวินาทีเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันก็คือถ้าสมมุติว่าใช้เซ็นเซอร์ก็ห้าวิ
ใช่
มีแรงกระแทกหรือเตะอะไรมันก็ห้าวิ
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งฟังก์ชันที่สองเนี่ยผมว่ามันจะมี ข้อเสียนิดนึง
ทำไมฮะ
ถ้าคุณถือขยะมาเนี่ยแล้วคุณทะเลาะกับแฟนคุณหรือว่าคุณอารมณ์ขุ่นมัวอะไรนะแบบกลับมาจากที่ข้างนอกเนี่ยเงี้ยคุณโมโหคุณเหวี่ยงป้างทีนี่ทีเดียวพังได้นะครับ <laughs> ข้อเสียของฟังก์ชันที่สองเนี่ยผมว่าเห็นเห็นเนี่ยผมลองใช้แล้วเนี่ยอันเนี้ยสำคัญต้องระวังเลย
ทำไม
ถ้ามันโมโหมาเตะเหวี่ยงป้างเงี้ยโอ้โหเมียที่บ้านมาบนบนบนไอ้โหเงี้ย สงสัยนี่ต้องถังขยะสามใบยังไม่พอเลยคุณ
ผมว่านอกจากไอ้ที่เราไอ้โมโหเตะถังงั้นงี้นะ
อ่ะฮะ
กระแทก มันก็ขึ้นเนี่ยมันขึ้นอีกแล้ว
<laughs> แค่
มันเอะอะขึ้นมันคือพอสั่นสะเทือนก็ขึ้น
ใช่เพราะจริงๆตัวนี้เราวางบนโต๊ะไงเวลาเราเคาะทีหนึ่งเมื่อปึ๊บเงี้ยมันก็มีความแรงสั่นสะเทือนเอ้ยขึ้นดิ
ได้
เอ้ย
เออ
นะแต่จริงๆอ่ะนี่ที่ผมลองอะถ้าเกิดว่าวางอยู่ในพื้นที่แบบว่ามีความแน่นหนาพื้นปงพื้นปูนอะไรเงี้ยมันจะไม่เปิดนะครับพอดีเนี้ย
ขึ้นครับ อืม พอดีอันนี้มันเป็นโต๊ะอ่า
มันเป็นโต๊ะเวลาเราเล่นกันเงี้ยมันก็จะเคาะเงี้ยมันสั่นสะเทือนหรือว่าเคาะเงี้ยทีมันก็จะขึ้นมาตลอดนะครับผม
อืม ครับผม
โอเคส่วนฟังก์ชันที่สามนะครับถ้าสมมุติว่าคุณถือของมาแล้วรู้สึกว่าระยะเวลาห้าวิเนี่ยมันหน่วงน้อยเกินไปคุณสามารถเปิดค้างมันได้ซึ่งวิธีการเปิดอะง่ายมากเลยนะฮะเราสามารถกดที่แถบอ่า controller ได้เลย controller เนี่ยจะมีสองปุ่มมาผมให้ลองให้คุณเปิดดูทิ้งไว้
เนี่ยผมเห็นแล้ว ปุ่มหนึ่งก็
นะฮะ
on off ปุ่ม power อีกปุ่มหนึ่งมันเขียนอยู่แล้วเนี่ย
ใช่อันนี้อันนี้มัน
open
ใช่ครับ
เอาถ้าสมมติไอ้ถือของมาพลุงพลังเฮ้ยกด
ใช่ผมถือนานมากเลยเนี่ยคุณ
กดไปโอ้โหกดฟึบ
ปั๊บเห็นไหม
เปิดมา
อ่าเราก็ค่อย
แล้วคุณก็ทิ้ง
อ่าแล้วค่อยทิ้งหนึ่งทิ้งสองเห็นไหมฮะแล้วมันก็เปิดค้างทิ้งไว้
เออ อ๋อ ปกติฟังก์ชันที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยห้าวิปิดห้าวิปิดอัตโนมัติ
อือฮึ ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าเรากดที่หน้าจอมันเนี่ย
ครับ
ที่ Open มันก็จะเปิดเลย
ครับ ครับ
จนกว่าเราจะกดใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะปิด
ใช่
นี่มันเปิดมาเกินห้าวินะ
อ่าฮะ อ่า
อ่าถ้าเราเนี่ยมือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าออกเข้าออก
อือฮึ
ไม่ปิดเคาะปึ๊ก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 อ้าวไม่ปิดเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ ครับ
มันต้องกลับไปกดปุ่มเดิมปึ๊บ
อือฮึ
นั่นแน่ปิดทันที เออ เอาดิ
เห็นไหมใช้งานสะดวกไหม
ก็ถือว่าสะดวกนะ
อือฮึ
คือถ้าถามผมนะ มันฟังก์ชันการทำงานหรือการใช้งานของมันก็มีความความดีและความไม่ดีผสมกันแหละ มันแต่ว่ามันก็ถือว่าเหมาะเหมาะกับในห้องน้ำมาก
ซึ่งจริงๆตัวนี้มันไม่ได้เหมาะกับในห้องน้ำเดียวโอเคในห้องน้ำเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเหมาะที่สุดสำหรับคุณผู้หญิงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ผมลองใช้ดูแล้วเนี่ยไว้ในพื้นที่แคบๆเนี่ยพื้นที่ที่แบบว่าห้องแต่งตัวที่เป็นพื้นที่แคบๆเนี่ยใช้ในงานได้สะดวกมากเลยนะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
คือมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ในห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยถ้าลองใช้มาดูเด่นสุด
ก็คือใช้พื้นที่แคบๆห้องน้ำห้องครัวที่ทำงานนั่นนี่
ใช่ ใช่
โต๊ะทำงานห้องเสื้อผงเสื้อผ้าจะได้แบบ
อ่าฮะ
เปิดไปเตะงานโยนหย่อนลงไปเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งข้อเสียของมันมันจะมีนิดนึงก็คือคุณไม่สามารถอ่าเอาไว้ไว้ในห้องอ่าที่ใช้ถังขยะใบใหญ่ในห้องครัวอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เหมาะ
คือแน่แน่นอนเลยสำหรับปริมาณของมัน
ใช่เพราะว่า
ปริมาณมันค่อนข้างค่อนข้างเล็กอะแหละ
ใช่นะฮะตัวนี้ก็เลยเหมาะแบบว่าใช้แบบ
เออ
personal ส่วนบุคคลนิดนึงใช้ในพื้นที่จำกัดหรือใช้ในพื้นที่แคบๆเนี่ยผมยกมือเลยว่าเหมาะมาก
อืมอืม สำหรับผมนะห้องน้ำดีสุด
ใช่
เออไม่ต้องไม่ต้องแบบเอาฝาเปิดคือห้องน้ำเนี่ยมันมี เอาตรงๆแล้วมีแมลงทรงแมลงสาบถ้าเราไม่ปิดฝา
อือฮึ
มันก็เข้าไปแล้วก็ใครกลัวนะมันก็ มันก็สยองเหมือนกันนะ
คุณว่าสำหรับคนโสดอย่างคุณเนี่ยเหมาะไหม
ถามผมนะสิบคะแนนนะเอาจริงๆเรื่องเรื่องดีไซน์มันก็โอเคแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถามผมผมให้แค่หกจุดห้า
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาลองเพิ่มคะแนนของคุณดูตัวนี้เนี่ยคุณคิดว่าราคาเท่าไหร่
วัสดุค่อนข้างดี
อือฮึ
มีฟังก์ชันการใช้งานด้วย
ดีไซน์สวย
ดีไซน์ผมว่าเป็นแบบมินิมอลดีอยู่ดีอยู่ก็คือไม่ได้ฉูดฉาดไม่ได้อะไรแต่ว่ามีแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จไม่ต้องอะไรผมว่าน่าจะสักสามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยยังพอซื้อได้
อ่า ฮะ ครับผม ตัวนี้โอ้โหคุณเหมือนคิดว่าผมไม่รักคุณเลยผมห่วงคุณสามร้อยห้าสิบบาทหนักกระเป๋าคุณเกินไป
มันห่วงผมมันจะซื้อให้ผมอีก อ้าวว่า
สามร้อยห้าสิบบาทมันแพงเกินไปเป็นไงเห็นไหม
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ อยู่ๆก็ผม
มันบอกว่าเฮ้ยแพงเกินไปไม่ใช่
สามร้อยห้าสิบแพงเกินไป
ใช่
เอ้ยก็โอเคนะถ้าสามร้อยห้าสิบแพงเกินไปมันก็น่าซื้อมานะมันไม่ได้แพงอะไรนักหนา
อ่าฮะ สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคะแนน หกจุดห้า ถ้าเหลือสักสามร้อยล่ะได้คะแนนเท่าไหร่
มันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรนักหนาห้าสิบบาทก็ ก็ก็หกจุดเจ็ดห้าแล้วกันได้ไหม
เอ้ยขึ้นมาสองคะแนนเองเหรอขอขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงเจ็ดไปเจ็ดไป
เออ ก็ขออะไร ขออะไรเราก็ไม่ให้ผมว่าผมสำคัญอะไรกับผมเท่าไหร่อ่ะเออ
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวเนี้ยผมหามาให้คุณได้ในราคาสองร้อยแปดสิบบาท
เอาลดให้อีกนะเพิ่มให้เพิ่มให้อีกได้นะ
ขอสักเจ็ดแล้วกันขอสักเจ็ด
อ่าได้ทักเจ็ดถ้าอย่างนั้นก็โอเคมันก็ไม่ถึงสามร้อย
อ่ะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยราคาจริงๆที่ผมได้มาเนี่ยตอนนี้ผมได้มาที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สองร้อยแปดสิบบาท
ใช่เดี๋ยวผมอ่ะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เอาไว้ให้นะครับส่วนใครที่สนใจนะฮะก็ลองกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อดูได้นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยผมจัดกิจกรรมอยู่ที่เพจแล้วก็เราจะมาแจกตัวนี้กันฟรีๆอ่ากติกายังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งอ่าลิงก์เพจให้นะทุกคนก็ลองเข้าไปดูกติกากันได้ผมแจกทุกสัปดาห์นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมและคุณเบลกงกรรมด้วยนะครับผม
<laughs>
ส่วนวันนี้ผมและคุณเบล ขอลาไปก่อนนะครับผมไงขอบคุณครับ
สวัสดีครับ